สบายดีมื้นนี้ค้าพเจ้าจะมารีวิวหฮออนหมอเดินให้เบ่งเนาะฮือน,นอหลังนี้มีขนาดอันเฮออนแม่นสองห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องครับแคกหนึ่งห้องน้ำเนาะตัวนี้จะเป็นห้องครับแคกด้านนอกเนาะเจ้าจะประมาณนี้เนาะอันนี้หาก,กะสร้างเดือนเดียวเนาะอันนี้แม่นห้องนอนเนาะนี่ประตูทางเข้าห้องนอนห้องที่หนึ่งอันนี้สร้างยังบ่แล้วเดอ แต่ว่ากใกล้แล้วเนาะมีประตูบังเยี่ยมฝั่งนั้นสองปองมีดูดอากาศเนาะดาดฟ้าอย่างที่ใส่อันแพดานให้อยู่เนาะมาเบื้องห้องที่สองกันเลยเนาะทางนั้นพารุปพันจะเป็นห้องครัวเนาะห้องที่สองห้องที่สองอันนั้นดูดอากาศเนาะประตูบังเยี่ยมทางนี้บ่มีเนาะประตูบังเยี่ยมจะมีแต่สองปองมาทางด้านนี้จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำทางนี้จะ ทะลุมาทางอา๋อหนึ่งห้องนำ้ำมาทางนี้เนาะเอามานี่เป็นห้องรับแขกอันนี้แมนประตูหน้าบ้านท้าเทียยังบบเร้วเ้อแต่ว่านี่คาก็สร้างเดือนเดียวซํานี้ก็ถือว่าไว้แล้วเนาะอันนี้ประตูไปห้องครัวเนาะห้องครัวเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้ไว้ไว้ถ้วยบ้วงอันนี้แมนนะ ล้างถ้วยล้างบว่วงอ่างเนาะเห็อเนอย่างบ่แล้วเนาะประตูมีดูอากาศประตูออกทางหลังบ้านเนาะห้องน้ําติดห้องครัวเนาะตัวนี้ห้องน้ําติดห้องครัวแสดงว่าเฮือนเท่านี้มีสองห้องนอนสองห้องน้ําเนาะอันนี้ทางหลังบ้านประตูหลังบ้านเห็นยังบ่แล้วเนาะก็ะจะประมาณนี้เด้ อันนี้อ่อแมข้างๆราคานี่แม่นมีแต่ราคาเือนเด้อบบรวมดินดินลูกค้าเองเนะะาะถ้าว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็คือทักเข้ามาได้เลยเนาะจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ้งเนาะเงินหลังนี้สองห้องนอนสองห้องน้ําเด้อหนึ่งห้องฮับแขกหนึ่หงห้องครัวเนาะ,ะเจ้า้วก็ได้งบราคาบเบาๆเนาะมูลค่าก็สร้างทุกอย่างไม่เท่าออกห้เบิร์เนาะก็คือลูกค้าจ่ายเงินเข้ามามีแต่ กแสนสามมืนบาทเท่านั้นเนาะก,ก็ได้เงินหนังงามแบบนี้เลยเนาะทังคุณกระมนนะ่นเนาะสร้างให้ลูกค้าผม่กไก่เนาะอยวจะซูมให้เบิ้งเดาเจ้าเด้อรอยก่าหลังเนาะลอยก่าหลังทัง,ทงพุ่นเนาะทางนั้นเนาะัางนั้นจะเป็นทางเสียงดาอลอยก่าหลังเนาะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็มิจะวา่าทักเข้ามาหาเฮา แล้วเขาหันจะไปสร้างให้ฮอดเือนเลยหรือว่าจะมานซื้อนหรือว่าจะมาซื้อ,อ,อดินน้าซุ้มฮาก็ได้เขาก็มีดินจะส่นขายเนาะหนึ่งโครงการโคกสะอาดสองสารครามสามกนาไหเนาะหลายหลังเนาะนี่เขากำลังสร้างอยู่นี่เขากำลังสร้างอยู่ประมาณนีน้ราคานี่มันสามเซอหกแสนสามมืนบาทเดอ้อถ้าว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยเนาะ